สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับกิจกรรมเขียนตามคำบอกชุดที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ชุดที่ สิบเก้า แล้วนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาฟังคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยนะครับ คำแรกคือคำว่า ทำ แปลว่าการลงมือทำนะครับ ไม่ใช่ธรรมะนะครับ ทำ นะฮะ ทำ คำที่สอง คำว่า ทัน ฉันมาโรงเรียนทันเวลา แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทัน ทัน คำที่สาม คำว่า เข็ม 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 คำที่สี่ คำว่า ครัว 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 คำที่ห้าครับ คำที่ห้า คำว่า แกะ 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 คำที่หกครับ คำที่หกครับ คำว่า เกลือ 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 คำที่เจ็ดครับ คำที่เจ็ด คำว่า เกี่ยว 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 คำที่แปดครับ คำที่แปด คำว่า กัด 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 คำที่เก้าครับ คำที่เก้า คำว่า กับ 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 และสุดท้ายคำที่สิบนะครับนักเรียน คำว่า กุ้ง กุ้ง โอ้ย อยากกินมากเลยนะ กุ้ง นะครับ ครบแล้วสิบคำครับ ครบแล้วทั้งสิบคำเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับ และนี่คือเฉลยของทั้งสิบคำครับนักเรียน เขียนกันได้กี่คะแนนนะฮะ ได้กี่คะแนนยังไง อย่าลืมบอกบอกกันหน่อยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ครูขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ